สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเรียนกันในบทที่ 4 เรื่องระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์สำหรับบทเรียนนี้จะเกี่ยวกับเครือข่ายคอมพิวเตอร์คืออะไร การโอนย้ายข้อมูลระหว่างกันในเครือข่าย ระบบเครือข่ายไร้สายคืออะไร ประโยชน์ของระบบไร้สายมีอะไรบ้าง รูปแบบการเชื่อมต่อของระบบไร้สาย การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแบบใช้สายและไร้สาย แนวทางการออกแบบและติดตั้งระบบเครือข่าย อุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องในระบบเครือข่าย เชิญรับชมได้เลยครับ
บทที่ 4 ระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ เครือข่ายคอมพิวเตอร์ เครือข่ายคอมพิวเตอร์ที่เรารู้จักกันดีคืออินเทอร์เน็ต การที่ระบบเครือข่ายมีบทบาทสำคัญมากในปัจจุบัน เพราะมีการใช้งานคอมพิวเตอร์อย่างแพร่หลาย จึงเกิดความต้องการที่จะเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์เหล่านั้นถึงกัน เพื่อเพิ่มความสามารถของระบบให้สูงขึ้น และลดต้นทุนของระบบโดยรวมลง การโอนย้ายข้อมูลระหว่างกันในเครือข่ายทำให้ระบบมีขีดความสามารถเพิ่มมากขึ้น การแบ่งใช้ทรัพยากร เช่น หน่วยประมวลผล หน่วยความจำ หน่วยจัดเก็บข้อมูล โปรแกรมคอมพิวเตอร์ และอุปกรณ์ต่างๆ ที่มีราคาแพง และไม่สามารถจัดหามาให้ทุกคนได้ เช่น เครื่องพิมพ์ เครื่องการ์ดภาพ ทำให้ลดต้นทุนของระบบลงได้ ระบบเครือข่ายไร้สาย คือระบบการสื่อสารข้อมูลที่มีรูปแบบในการสื่อสารแบบไม่ใช้สาย โดยใช้การส่งคลื่นความถี่วิทยุในย่านวิทยุ RF และคลื่นอินฟราเรดในการรับส่งข้อมูลระหว่างคอมพิวเตอร์แต่ละเครื่องผ่านอากาศทะลุกำแพง เพดานหรือสิ่งก่อสร้างอื่น ๆ โดยปราศจากความต้องการของการเดินสาย ผู้ที่น่าจะได้ประโยชน์จากการใช้ระบบเครือข่ายไร้สายมีมากมายไม่ว่าจะเป็น บุคคลทั่วไป หมอและพยาบาล อย่างเช่น หมอและพยาบาลสามารถดึงข้อมูลมารักษาผู้ป่วยได้จากเครื่องคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กที่เชื่อมต่อกับระบบเครือข่ายไร้สายได้ทันที นักธุรกิจ นักศึกษามหาวิทยาลัย อย่างเช่น นักศึกษาในมหาวิทยาลัยก็สามารถใช้งานโน้ตบุ๊กเพื่อค้นคว้าหาข้อมูลในห้องสมุดของมหาวิทยาลัย หรือใช้อินเทอร์เน็ตจากสนามหญ้าในมหาวิทยาลัยได้ ประโยชน์ของระบบเครือข่ายไร้สาย 1. มีความคล่องตัวสูง ดังนั้นไม่ว่าเราเคลื่อนที่ไปที่ไหน เคลื่อนย้ายคอมพิวเตอร์ไปตำแหน่งใด ก็ยังมีการเชื่อมต่อกับเครือข่ายตลอดเวลา ตราบใดที่ยังอยู่ในระยะการขนส่งข้อมูล 2. สามารถติดตั้งได้ง่ายและรวดเร็ว เพราะไม่ต้องเสียเวลาติดตั้งสายเคเบิลและไม่รกรุงรัง 3. สามารถขยายระบบเครือข่ายได้ง่าย เพราะเพียงแค่มี PC card มาต่อเข้าโน้ตบุ๊กหรือ PC ก็เข้าสู่เครือข่ายได้ทันที 4. ลดค่าใช้จ่ายโดยรวมที่ผู้ลงทุนต้องลงทุนซึ่งมีราคาสูง เพราะในระยะยาวแล้ว ระบบเครือข่ายไร้สายไม่จำเป็นต้องเสียค่าบำรุงรักษา และการขยายเครือข่ายลดทุนน้อยกว่าเดิมหลายเท่า เนื่องจากความง่ายในการติดตั้ง 5. เครือข่ายไร้สายทำให้องค์กรสามารถปรับขนาดและความเหมาะสมได้ง่ายไม่ยุ่งยาก เพราะสามารถโยกย้ายตำแหน่งการใช้งานโดยเฉพาะระบบที่มีการเชื่อมต่อระหว่างจุดต่อจุด อย่างเช่น ระหว่างตึก รูปแบบการเชื่อมต่อของระบบเครือข่ายไร้สาย เป็นระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ขนาดเล็ก ที่ประกอบไปด้วยอุปกรณ์ไม่มากนัก และมักจำกัดอยู่ในอาคารหลังเดียว หรืออาคารในละแวกเดียวกัน การใช้งานที่น่าสนใจที่สุดของเครือข่ายไร้สายก็คือ ความสะดวกสบายที่ไม่ต้องติดอยู่กับที่ ผู้ใช้สามารถเคลื่อนที่ไปมาได้โดยที่ยังสื่อสารอยู่ในระบบเครือข่าย รูปแบบการเชื่อมต่อของระบบเครือข่ายไร้สายมีดังนี้ 1. Peer to Peer รูปแบบการเชื่อมต่อระบบแลนไร้สายแบบ Peer to Peer เป็นลักษณะการเชื่อมต่อแบบโครงข่ายโดยตรงระหว่างเครื่องคอมพิวเตอร์จำนวน 2 เครื่องหรือมากกว่านั้น เป็นการใช้งานร่วมของ Wireless Adapter Card โดยไม่ได้มีการเชื่อมต่อกับเครือข่ายแบบใช้สายเลย โดยที่เครื่องคอมพิวเตอร์แต่ละเครื่องจะมีความเท่าเทียมกัน สามารถทำงานของตนเองได้ และขอใช้บริการเครื่องอื่นได้ เหมาะสำหรับการนำมาใช้งานเพื่อจุดประสงค์ในด้านของความเร็ว หรือติดตั้งได้โดยง่ายเมื่อไม่มีโครงสร้างพื้นฐานที่จะรองรับ ยกตัวอย่างเช่น ในศูนย์ประชุม หรือการประชุมที่จัดขึ้นนอกสถานที่ 2. Client Server ระบบเครือข่ายไร้สายแบบ Client Server หรือ Infrastructure Mode เป็นลักษณะการรับส่งข้อมูลโดยอาศัย Access Point หรือเรียกว่า Hotspot ทำหน้าที่เป็นสะพานเชื่อมต่อระหว่างระบบเครือข่ายแบบใช้สายกับเครื่องคอมพิวเตอร์ลูกข่าย โดยกระจายสัญญาณคลื่นวิทยุเพื่อรับส่งข้อมูลเป็นรัศมีโดยรอบ เครื่องคอมพิวเตอร์ที่อยู่ในรัศมีของ AP จะกลายเป็นเครือข่ายกลุ่มเดียวกันทันที โดยเครื่องคอมพิวเตอร์จะสามารถติดต่อกัน หรือติดต่อกับเซิร์ฟเวอร์เพื่อแลกเปลี่ยนและค้นหาข้อมูลได้ โดยต้องติดต่อผ่าน AP เท่านั้น 3. Multiple Access Point and Roaming โดยทั่วไปแล้ว การเชื่อมต่อสัญญาณระหว่างเครื่องคอมพิวเตอร์กับ Access Point ของเครือข่ายไร้สายจะอยู่ในรัศมี 500 ฟุตภายในอาคาร และ 1,000 ฟุตภายนอกอาคาร หากสถานที่ที่ติดตั้งมีขนาดกว้างมากๆ เช่น คลังสินค้า บริเวณภายในมหาวิทยาลัย สนามบิน จะต้องมีการเพิ่มจุดการติดตั้ง AP ให้มากขึ้น เพื่อให้การรับส่งสัญญาณในบริเวณของเครือข่ายขนาดใหญ่เป็นไปอย่างครอบคลุมทั่วถึง 4. Use of an Extension Point กรณีที่โครงสร้างของสถานที่ติดตั้งเครือข่ายแบบไร้สายมีปัญหา ผู้ออกแบบระบบอาจจะใช้ Extension Point ที่มีคุณสมบัติเหมือนกับ Access Point แต่ไม่ต้องผูกติดไว้กับเครือข่ายไร้สาย เป็นส่วนที่ใช้เพิ่มเติมในการรับส่งสัญญาณ 5. The use of directional antennas ระบบแลนไร้สายแบบนี้เป็นแบบใช้เสาอากาศในการรับส่งสัญญาณระหว่างอาคารที่อยู่ห่างกัน โดยการติดตั้งเสาอากาศที่แต่ละอาคารเพื่อส่งและรับสัญญาณระหว่างกัน การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแบบใช้สายและไร้สายมีดังนี้ 1. การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแบบองค์กร ในกรณีนี้ผู้ขอเชื่อมต่อเป็นองค์กรที่มีการจัดตั้งระบบเครือข่ายใช้งานภายในองค์กรอยู่แล้ว การเชื่อมต่อสามารถเอาเครื่องแม่ข่ายของเครือข่ายนั้นมาเชื่อมต่อ จะทำให้เครื่องอื่นๆในระบบทั้งหมดสามารถเข้าไปใช้อินเทอร์เน็ตได้ การเชื่อมต่อแบบนี้อาจเชื่อมต่อผ่านสายโทรศัพท์หรือคู่สายเช่า 2. การเชื่อมต่อส่วนบุคคล บุคคลทั่วไปสามารถขอเชื่อมต่อสู่อินเทอร์เน็ตโดยใช้คอมพิวเตอร์ที่ใช้อยู่เชื่อมต่อผ่านทางสายโทรศัพท์ ผ่านอุปกรณ์ที่เรียกว่าโมเด็ม การเชื่อมต่อแบบนี้เรียกว่าการเชื่อมต่อแบบ Dial-up โดยผู้ใช้สามารถสมัครเป็นสมาชิกของ ISP ก่อน การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแบบไร้สาย การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแบบไร้สายผ่านเครื่องโทรศัพท์บ้านเคลื่อนที่ PCT เป็นการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตผ่านคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กและคอมพิวเตอร์แบบพกพา ผู้ใช้จะต้องมีโมเด็มชนิด PCMCIA ของ PCT ผู้ใช้สามารถใช้อินเทอร์เน็ตได้
สำหรับบทที่ 4 ยังไม่จบนะครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันในเรื่องของแนวทางการออกแบบและติดตั้งระบบเครือข่าย อุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องในระบบเครือข่าย เชิญรับชมกันได้เลยครับ